สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกรรณิการ์ รัตนวันนะคะ เป็นครูจากโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม วันนี้ครูก็จะมาสอนเนื้อหาเกี่ยวกับฟิสิกส์นะคะ ชื่อบทว่าคลื่นกลค่ะ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามาทำความรู้จักคำว่าคลื่นกันก่อนว่าคลื่นคืออะไร คลื่นคือการถ่ายทอดพลังงานไปข้างหน้า แต่อนุภาคไม่ได้เคลื่อนที่ไปกับพลังงานนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าครูมีเชือกอยู่หนึ่งอัน แล้วก็ปลายเชือกครูผูกกับเสาตรงไปนะคะ เอามือจับแล้วก็สะบัด พลังงานจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่อนุภาคก็คือเชือกไม่ได้เคลื่อนที่ไปกับการเคลื่อนที่หรือการถ่ายทอดพลังงานนะคะ สมมติว่าครูผูกด้ายสีแดงตรงนี้ เราจะเห็นว่าไอ้ด้ายสีแดงเวลาเราสะบัดปุ๊บ ด้ายสีแดงไม่ได้เคลื่อนที่ไปกับการเคลื่อนที่พลังงาน จะทำหน้าที่แค่สั่นขึ้นลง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 อย่างเดียว อย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าการเกิดคลื่น ต่อไปเรามาดูลักษณะของการแบ่งประเภทของคลื่นกัน คลื่นจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือ 1 แบ่งโดยอาศัยทิศทางของพลังงานกับทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาค ถ้าครูยกตัวอย่างก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือประเภทที่ 1 เขาเรียกว่าคลื่นตามขวาง คลื่นตามขวางคืออะไร ก็คือยกตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะคะ ถ้าครูสะบัดไปเส้นเชือกปุ๊บ แล้วก็พลังงานเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่อนุภาคการสั่นจะแค่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเดียว ตั้งฉากกัน ถ้าตั้งฉากกันแบบนี้เขาเรียกว่าคลื่นตามขวาง ยกตัวอย่างคลื่นตามขวางก็อย่างเช่นคลื่นในเส้นเชือกนั่นเอง หรือคลื่นตามยาว ถ้าครูวางลูกแก้วต่อกัน วางลูกแก้วนะคะ ต่อกันหลายๆอัน แล้วครูก็ใช้มือในการดีดลูกแก้ว พลังงานก็จะไปข้างหน้าเหมือนเดิม แต่อนุภาคจะเคลื่อนที่ไปกลับไปกลับไปกลับ อยู่ในแนวขนานกัน เขาเรียกว่าคลื่นตามยาวนั่นเอง อันนี้คือแบ่งโดยอาศัยทิศทางของพลังงานกับทิศทางการสั่นของอนุภาค อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือแบ่งโดยอาศัยลักษณะการถ่ายทอดพลังงาน ก็จะแบ่งเป็นคลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นกลคือคลื่นที่อาศัยตัวกลาง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่อาศัยตัวกลาง อาศัยตัวกลางอะไรบ้าง อย่างเช่นคลื่นในเส้นเชือกก็คือเชือกเป็นตัวกลางนั่นเอง หรือคลื่นในสปริง ตัวกลางของเราก็คือสปริง คลื่นในเส้นเชือก เชือกก็คือตัวกลางนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่อาศัยตัวกลางก็อย่างเช่น พวกรังสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรังสี X รังสีแกมมา หรือรังสีอุลตราไวโอเลตอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ชอบออกข้อสอบมากเลยก็คือคำว่าแสงกับเสียง อันไหนเป็นคลื่นกล อันไหนเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เราต้องจำนิยามคำว่าคลื่นกลให้ได้ก่อน คลื่นกลคือคลื่นที่อาศัยตัวกลาง เสียงนักเรียนคิดว่าเสียงนี้อาศัยตัวกลางไหมคะ เสียงอาศัยตัวกลาง ตัวกลางของเราคืออากาศ อากาศเป็นตัวกลาง เราถึงได้ยินเสียง แต่ถ้าแสงไม่ต้องอาศัยตัวกลาง อย่างเช่นอยู่ในสภาวะสุญญากาศ เราก็ไม่ต้องใช้ตัวกลาง เราก็สามารถที่จะเห็นแสงได้นั่นเอง เราจบไปแล้วนะคะ เป็นชนิดของคลื่น ตัวถัดไปที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องขององค์ประกอบของคลื่น ทำไมต้องเรียนองค์ประกอบของคลื่น เพราะบางข้อสอบนะคะ เราจะต้องเอาส่วนต่างๆที่อยู่ในกราฟนะคะ ไปคำนวณหา ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันก่อนค่ะ ลักษณะของคลื่นจะมีเส้นตรงก่อนนะคะ เส้นตรงตัวนี้คือระดับปกติ แล้วสัญลักษณ์ของการเกิดคลื่นก็จะมีแกน x แกน y ปกติเลยนะคะ สมมติว่าครูวาดแค่นี้แล้วกัน ตรงที่อยู่บนสูงสุด ส่วนที่อยู่สูงสุดนะคะ เขาเรียกว่าสันคลื่น อันนี้ก็สันคลื่น ส่วนที่อยู่ต่ำสุดเขาเรียกว่าท้องคลื่น นะคะ จากระดับปกติไปหาส่วนที่อยู่บนสุดเขาเรียกว่าแอมพลิจูด อันนี้แอมพลิจูดนะคะ แอมพลิจูดก็คือถ้าเขาให้ตอบนักเรียนตอบเป็นค่าบวกนะคะ มันคือระยะจากระดับปกติจนถึงข้างบนสุด หรือจากระดับปกติไปหาส่วนที่อยู่ข้างล่างสุดนั่นเองเขาเรียกว่าแอมพลิจูด หนึ่งอย่างนะคะ คลื่นหนึ่งลูก ถ้าเขาถามว่าคลื่นหนึ่งลูกคือตรงไหน คือตรงที่มีข้างบนแล้วก็มีข้างล่าง แบบนี้เขาเรียกว่าคลื่นหนึ่งลูก ถ้าครูวาดจากตรงนี้นักเรียนคิดว่ามีคลื่นกี่ลูกคะ หนึ่งลูก สองลูก แล้วก็อีกครึ่ง ก็แสดงว่ามีสองลูกครึ่ง ถ้านักเรียนดูจากกราฟแล้วสามารถตอบระยะได้ ตอบแอมพลิจูดได้ ตอบได้ว่าคลื่นตัวนี้มีกี่ลูก นักเรียนก็จะสามารถเอาไปคำนวณได้ เดี๋ยวตัวถัดไปนะคะที่ครูจะสอนก็คือตัวแปร เริ่มจากความยาวคลื่นก่อนค่ะ ความยาวคลื่นจะใช้สัญลักษณ์ตัวแปรแลมดา คลื่นคือระยะ จากจุดสันคลื่น ถึงสันคลื่น ที่อยู่ติดกัน หรือระยะจากท้องคลื่น ถึงท้องคลื่น ที่อยู่ติดกัน อันนี้ก็คือแลมดาหรือความยาวคลื่นนะคะ มีอีกหนึ่งความหมายนะคะ ก็คือจากจุดเริ่มต้นของคลื่นหนึ่งลูกไปจนถึงจุดสุดท้ายของคลื่นหนึ่งลูก เขาก็เรียกว่าแลมดาเหมือนกัน จากจุดเริ่มต้นของคลื่นหนึ่งลูก จนถึงจุดสุดท้ายของคลื่นหนึ่งลูก อันนี้คือความยาวคลื่นเหมือนกันนะคะ หน่วยที่ต้องใช้ เราจะใช้หน่วย หน่วยของแลมดาจะมีหน่วยเป็นเมตร หรือใช้สัญลักษณ์ M ในทางฟิสิกส์สำคัญมากเลยนะคะ คือหน่วย นักเรียนต้องดูหน่วย แล้วเวลาเขาให้กราฟมาต้องดูดีนะคะ ว่ามีหน่วยเป็นเซนติเมตรหรือว่าเป็นเมตร แต่หน่วยสากลของความยาวคลื่นก็คือเราจะใช้หน่วยเป็นเมตร ความถี่เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวแปร F คือความถี่ ความถี่เราสามารถหาได้จากกราฟได้ด้วยก็คือ หาได้จากจำนวนลูกคลื่นส่วนด้วยเวลา ความถี่มีหน่วยเป็น หน่วยของความถี่จะใช้หน่วยเป็นเฮิรตซ์ Hz หรือรอบต่อวินาที หรืออีกหน่วยหนึ่ง 1 ต่อ S ก็ได้ ครูขอใช้วงเล็บนะคะ อันนี้คือหน่วย หน่วยของความถี่มีอยู่หลายหน่วยด้วยกัน พอรู้ความถี่และอีกหนึ่งอันที่ถ้านักเรียนทราบความถี่นักเรียนก็สามารถที่จะคำนวณต่อได้เลยก็คือคาบนั่นเอง เท่ากับ 1 ต่อ f นั่นเอง อันนี้เอาไปใช้ต่อได้ มันจะแปรผกผันกันนะคะ ถ้าเรารู้ f เราก็สามารถที่จะหา t ได้ก็คือคาบ t เล็กกับ t ใหญ่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้า t เล็กคือเวลา ถ้า t ใหญ่คือคาบ คาบคืออะไร คาบคือเวลาที่ เคลื่อนที่ครบ 1 รอบ หรือครบ 1 ลูกคลื่นนั่นเอง เราจะใช้ตัวแปร t ใหญ่ แต่ถ้าณเวลาใดๆเราก็คือตัว t เล็ก แยกออกไหมคะ ถ้าครบ 1 รอบ สมมติว่าครูเริ่มจับเวลาจากตรงนี้ จนถึงตรงนี้ เริ่มจับเวลาเลย จากนี่ถึงนี่ใช้เวลา 10 วิคือคาบ แต่ถ้าครูจับเวลาเอาแค่ครึ่งเดียวถึงแค่ตรงนี้ จะเป็น t เล็ก ก็คือเมื่อเวลาใดๆ ยังไม่ครบ 1 รอบนะคะ อีกหนึ่งอันที่สำคัญมากเลยก็คืออัตราเร็ว อัตราเร็วของคลื่น ก็คือตัวแปร v มีหน่วยเหมือนกันนะคะ v คืออัตราเร็ว หน่วยของอัตราเร็วก็คือเมตรต่อวิ ใช้สัญลักษณ์ m ต่อ s นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญเลย สูตรในการคำนวณนะคะ เราจะใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t เท่ากับ f แลมดาในการคำนวณ คุ้นเคยไหมคะ v เท่ากับ s ส่วน t คุ้นเคยอยู่แล้ว เพราะว่านักเรียน ถ้านักเรียนเรียนเรื่องคลื่น ก็แสดงว่านักเรียนต้องเรียนผ่านเรื่องการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงมาแล้ว v เท่ากับ s ส่วน t อันนี้เป็นการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง v คืออัตราเร็ว s คือระยะทาง t เล็กคือเวลานะคะ เราก็สามารถที่จะคำนวณได้